สวัสดีค่ะ หนูไออุ่นกินอะไรคะ
ยูริโป้
ปีโป้ร้องเพลงดิ ปีปีโปปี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 โป ปีปีโปปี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 โป <laughs> พี่ตีนทำอะไรครับ
ดูเล่นเกม
เล่นเกมอะไรอ่ะ
เกมจะไปได้เบ
ฮะ
เกมจะไปได้เบ
สไปเดอร์แมนเขาเล่นยังไง
ตัว
หืมไหน
นี่ไง
โอ้ยเล่นแต่เกม อุ่นทำอะไรคะ
เกมโป้
ไหนใส่แว่นตาดูหน่อย ใส่แว่นตาจินปิโต้ เอาก็ใส่อย่างนี้สิลูก ปึ๊บว้าวเอาร้องเพลงดิร้องเพลงสักเพลงหน่อย
ปีโป้ปีโป้แม่โมตาแม่
ปีปีโปปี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 โป
เล่นดูเนี่ย
<laughs> เล่นจนแบตหมด คนอะไร นานมันจะพังมันจะไม่ได้เล่นอีกก็ไปชาร์จสิ แบตหมดก็ไปชาร์จสิครับ
ไม่มีตัวจับนะ
ก็นี่ไงของไออุ่นนี่ไงเล่นไหม
ไม่อยากอยากเล่นตัวจับพ่อ
ไม่เล่นสมมติเล่นโทรศัพท์พ่อเลย
อยู่ในตัวจับพ่อจัง ตัวจับพ่ออยู่ไหนตัวจับ
พักพักก่อนตาแดงแล้วเนี่ยไหนเอาตามาดูดิ
ตัวจับอยู่ไหนบอกพ่อ
โอน โอ้ เล่นจนแบตหมด
ก็มีเกม
โอน โอนกินอะไร
โบ
ร้องเพลงซาเลนเฮดหน่อย
โบ ปีโป้
ร้องเพลงตุ๊กแกหน่อย
รถเจอ้าวดูแลโบดูเดนนู่นอยู่มา
ร้องใหม่
มา
เบบี้ใครเบบี้ใครใครเบบี้ ไหนเบบี้อะ
ไอ้หุ่น
เรียกเบบี้ดิ พี่ติน
เบบี้
เบบี้ เล่นเล่นเกมอะไรเนี่ย
เกมมาริโอ
โอ้เล่นไปได้ไหมเรามาเล่นมาริโอต่อ คนอะไรไม่อ่านหนังสือเหรอ
อืม
นับหนึ่งถึงสิบสิ ได้ไหม ฮะ นับหนึ่งถึงสิบดิ
Four five six seven eight nine ten
โอ้ อุ่นร้องเพลงนี้
เบบี้
อุ่นร้องเพลงนี้ร้องเพลงอ่า อันนั้นดิ แม่นไผเฮ็ดให้แม่ ฮ้องไห้ พี่ตินร้องเพลงดิ พี่ตินร้องเพลงให้ฟังหน่อย ช้างน้อย ช้างน้อยร้องเพลงให้ฟังหน่อยช้างน้อย ช้างน้อย นี่ อะไร ช้างช้างน้อยร้องเพลงให้ฟังหน่อย ช้างน้อย ไหนช้างน้อยเอามาดูหน่อยดิ ช้างน้อยมาดูไหนช้างน้อยอ่ะ อันนี้อะไร อันนี้อะไร อะไร ฮะ หัวมันจะชน
กิน